เมื่อคืนลูกทิ้งอ่ะ นี่ต้องมาตามหาถึงห้องเลยลืมแม่หรือยังก็ไม่รู้
อยู่สบายกับพี่ร้อยแก้วนะครับสองคนลืมไปแล้วมั้งว่าเป็นครอบครัวเรา Tam Story
บ้านนั้นเป็นครอบครัวลูกสองไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดูสิว่าเฌอแตมเป็นไงบ้าง
ติ้งนอง โหหัวเราะกันมีความสุข
ยังไม่มีผมเลยค่ะ
เฌอแตมเป็นไงบ้าง
แม่ที่หนีบผมแม่
ที่นี่ผม
ช่วยจัดการเด็กคนนี้หน่อยค่ะเด็กคนนี้ไม่ยอมหวีผม จะต้องหวีแล้ว
มียังไงเนี่ยโอ้ยคิดถึงจังเลย
พ่อแม่ที่พลัดพรากจากกันมาหนึ่งคืน
เป็นไงบ้างฮะนอนกี่โมงเนี่ย
สี่ทุ่มห้า
สี่ทุ่มก็นอนแล้วเหรอ
ห้าทุ่ม
อ๋อนอนเร็ว
แล้วขนมขนมได้กินเปล่า
อ่ะ
ขนสบงเสบียงมากินกัน
นอนกับเฌอแตมเฌอแตมกลนด้วย
เฌอแตมคน
กลนสามครั้ง นอนตอนกลางคืนแล้วผ้าห่มอ่ะมาอยู่ที่กองหนูคนเดียวหนูก็เลยเอาผ้าห่มไปห่มเฌอแตม
เออ โอ
จากนั้นห้นูตื่นขึ้นมาอีกทีมันก็มากองหนูอีกทีนึงหนูก็บอกเฌอแตมแต่อันนี้หนูนอนไม่หลับเฌอแตมก็
โอ้ ใช่
ไม่
ดิ้นเหรอ
ได้ได้รู้ฤทธิ์ของเฌอแตมเอานอนยังไงอ่ะพี่ร้อยแก้วนอนข้างบนเหรอเฌอแตมนอนข้าง
ฟาด ฟาดงวงฟาดงา
หนูนอนข้างบนกันหมดเลยค่ะ
ล่างเงี้ยเหรอ อ๋อนอนข้างบนตรงนั้นกันหมดเลยเหรอ
ตรงนั้นน่ะเหรอคะ
ข้างบน
อ๋อ
วันนี้เหรอ
นอนข้างบนนี้เลยเหรออ้าวแล้วคืนนี้เป็นไงร้อยแก้ว
ไปนอนห้องแตมค่ะ
อ่าคืนนี้ร้อยแก้วจะไปนอนห้องเรานะครับเย้
เย้
เย้ เชเราต้องเขียนใช่ไหมว่า
ครับตรงนี้ก็
เชอแตม
เขียนอะไร
ถามว่า
วันนี้ค่ะเดี๋ยวเฌอแตมจะมาทำสปา เป็นสปาเด็กที่นี่ชื่อว่าสปาแคนดี้พี่เขาก็จะให้กรอกแบบสอบถามสุขภาพของลูกก่อนนะคะ
มีสปาเด็กด้วย
ใช่
สปาแคนดี้ดูชื่อหวานหวาน
น่าน่ารักน่าจะน่ารักเนาะ
อุ้ยดูพี่ๆดูพี่ๆแต่งตัวเป็นสตรอเบอรี่เฌอแตมพี่ๆช็อกโกแลตกับพี่ๆสตรอเบอรี่จะทำสปาให้อืมโอ้นี่ห้องห้องก็เป็นห้องเหมือนของเด็กอ่ะ โอ้ตรงนี้มีมุมทำเล็บมั้งเนี่ยใช่ไหมแล้วนี่ก็คือห้องสปาอุ้ยอย่างกับนางฟ้า
ช้างเหรอ
มีช้างใส่มงกุฎมีคาถาด้วยอ่ะเฌอแตมอันนี้ห้องสตรอเบอรี่
อันนี้คือช้าง สตรอเบอรี่
คือทำน่ารักมากอ่ะเป็นสปาเฉพาะของเด็กจริงๆเลยอ่ะ
เอ่อนี่แยกแยกออกมาเป็นโซนของเด็กเลยนะ
คือ ใช่คือที่ผ่านมาถ้าทำสปาเด็กอ่ะก็คือเข้าสปาผู้ใหญ่แต่ทำแบบ
เออ
ของเด็กใช่ป่ะแต่นี่ทุกอย่างเป็นของเด็กอ่ะ
ดูสิขนมขนมนี่ก็ลูกกวาแคนดี้สปาไง
ใช่ แล้วก็โต๊ะตรงนี้นี่โต๊ะทำเล็บ
โอ้โห พี่เขาก็ให้บริการเต็มที่นะครับนี่เดี๋ยวให้เฌอแตมเขามีความสุขกับสปาใช้เวลาประมาณช่วงหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอข้างนอกแล้วถามความรู้สึกลูกดีกว่าเสร็จแล้วเป็นไงสบายไหม
ใช่ค่ะ
อาบาค่ะ
หอมน่ากินออกมาเลยอ่ะ แล้วก็
ลงอันนี้อยู่หรือเปล่าคะ
<laughs> ปกติแล้วอะค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่อะก็จะเป็นน้ำมะตูมหรือเป็นชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าสปาเด็กจะเป็นไอติมกับช็อกโกแลต
อ๋อ ทำเสร็จแล้วออกมากินไอติม
สบายใจ
ฉันพูดถูกยังไม่ได้คิดไปเอ
อะไร
ฉันไม่ได้คิดไปเองมันเป็นกอริลลา
หินเป็นลูกกอริลลาเฌอแตมกลัวตัวนี้เนี่ยนะเฮ้ยนี่เราอยู่ที่ Lost World ครับแม่ปูเป้
Lost World Adventure Land
อ้าวแล้วเรามาเจอแล้วก็ไม่ Lost แล้วสิ
เพราะเราหาเจอแล้ว
เออ นี่จะเป็นโซนที่ให้เด็กเล่นแนวผจญภัยหน่อยนะ
ออกแบบเป็นสวนสนุกเลยแหละ
โอ้มีกิจกรรมเยอะมากเลยอ่ะ
สนามเด็กเล่นแทมโพลีน มีโรงหนังเด็กนะคะ มี kids cafe ด้วย
ถ้าขอดูนะคะ
อ่ะ
เนี่ยเฌอแตมบอกว่ากลัวมันสูงกลัวตกลงไปดูสินี่เป็นดินแดนที่ให้ผจญภัยนะ
ลึกลับซับซ้อน
เดินบุกขึ้นไปบนนั้นเฮ้ยแล้วเฌอแตมอยู่ไหนอะ
ใช่ หาไม่เจอเนี่ยเข้ามาก็หายไปเลยกับ Lost World เนี่ย
เฮ้ยนั่นไงขุดขุดขุดอะไรอยู่เฮ้ยเฌอแตม
อุ้ยเฌอแตมขุดเจอไดโนเสาร์เปล่า
ไดโนเสาร์ค่ะ
โอ้
เจอเป็นตัวเลยนี่หัว
นี่พันอะไรอะ หมอนทองป่ะ
นะทุเรียน นี่เราเรามาดูตรงเนี้ยความยิ่งใหญ่อลังการอ่ะ
เออ
เขามีสไลด์ให้เล่นระหว่างความอลังการลึกลับซับซ้อนด้วยนะ
อันนี้จะเล่นไหวเหรอครับเฌอแตมกลัวความสูง
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ฉันต้องกลัวเมื่อไหร่ฉันไม่กลัว
ฮะ
พอวันนี้นี่แหละ
เพิ่งจะกลัวไปลองเล่นดูมาถึงนี้แล้วเราต้องผจญภัยกันให้สุดๆครับเฌอแตม นี่เตรียมพร้อมมากนะครับเนี่ยที่จะปีนป่ายใน Lost World
เล่นอันนี้ด้วยกันไหมคะ ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฉันจะไม่เล่นก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปเล่น
ฉันไม่เล่น
นี่พี่เขา safety ดีจะตายเฌอแตมมา เป็นไงบ้างนะติ๊ก โอ้โห
เอาแบบนั้นติ๊กมา
เฌอแตมต้องจับแล้วก็ไปตามรางลูกเฌอแตมต้องดูลูกเนี้ยแล้วก็มาตามรางอย่างนี้
ทำยังไงอ่ะ
โอ้โห ทำไมเร็วจังอ่ะพ่อยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เออเนี่ยมีเส้นทางให้เราเลือกหลายทางเลย
พี่ลอยแก้วตอนนี้อยากจะดูพี่ลอยแก้วในวิวนี้
โอ้พี่ลอยแก้วจะเล่น
พี่ลอยแก้วเซอร์เซอร์พี่ลอยแก้วเซอร์ตาย
พี่ลอยแก้วบอกเสียวค่ะ ไม่เห็นจะยากเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา นะพี่ลอยแก้วบินถลาเอ้าทำไมพี่ลอยแก้วหันหลังถลางั้นน่ะ ลันลาลันลาลันลาเออ โห adventure มากครับเก่งมากนี่สูงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ safety เขาโอเค สำเร็จโหนี่แล้วเรายังต้องไต่ไปนู่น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 แล้วก็กลับ เสียวไหม โอ้โหนี่แม่ให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง
พี่ไปเลยเถอะ
จะมา เออ เออพอมันหล่นแล้วมันก็ยัง safe ไงไม่ต้องห่วงเฌอแตมกระโดดเลยกระโดดเลยอย่างเงี้ยกระโดดเลย
เออ ฟิวโดนเลย
โดดเลย
ฟิว เออไต่ไต่ไต่
เออดึงไป
เออเก่งเก่งเก่ง
เยี่ยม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 ไอ้แก้วไม่ต้องมาแล้วน้องได้แล้วลูก
เออเอาน้องตามมาละข้างหลังคนนึง อ่า
จะเป็นจราจรติดขัด
นี่นะครับฝึกลูกให้เป็นลิงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองอันนี้บ้างนะครับเฌอแตมไหวไหมเนี่ยสู้ๆพ่อรออยู่ตรงนี้ เก่งมากลูก กางแขนหน่อยกางแขนหน่อย เออ มาแล้วครับอ๋อรอบแรกของเฌอแตมในชีวิต นี่นี่ อุปกรณ์เขา safety มากครับนี่โอ้โหทำหน้าชิวๆทำหน้าชิวๆถึงแล้ว โหนั้นมายังไม่สะใจนะครับนี่มาโดดแทมโบลีนกันต่อ
ไม่จบไม่จบ
adventure จริงๆนี่ในโรงแรมนะครับเนี่ย
ใช่
สวนน้ำอลังการมาก
คือ activity อลังการตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ไหมตรงที่เราไปกันมา นี่มาผ่านสวนน้ำนะคะ
เออ
อันนี้ยังเป็นสระน้ำสวนน้ำมาอยู่ตรงนู้น เนี่ยมองขึ้นมาอยู่ดูโรงแรม
โอ้โห
ใหญ่โตมากจริงๆที่เนี่ย
มาพักนี่คิดว่าคืนเดียวไม่พอหรอกต้องมี
ไม่พอ
สักเดือนน่ะนะ
ใช่กำลังดีเลย
เออสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยครับตอนนี้
ตรงนี้เป็นเหมือนแบบว่าทะเลเทียมอ่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นชายหาด
เออ มีชายหาดก่อกองทรายได้นะ
นะคะ ก่อกองทรายได
ดูเฌอแตมก่อน
้
ดูนี่นะคะทุกคน จะสามารถเป็นปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก นี่ปลาดาวหรือปลาหมึก
เออ
ตรงนี้เป็นสระเด็กนะเพราะว่าสี่สิบเซนเอง
เดี๋ยว สระเด็กใช่ ใช่ข้างนอกนู้นสระผู้ใหญ่แล้วก็มีสวน่ลงสวนน้ำเราค่อยๆเล่นกันไป
ใช อ่ะ เริ่มจากเล็กๆ
นี่เขามีที่ให้โดดน้ำ ตรงนั้นสามเมตร
เออไปโดดน้ำไหมสามเมตร
ไปยังแม่
โอ้พี่โอ้ พี่เขาตีลังกากลับหลังแล้วแก้ไหวเปล่า โอ้โห
ฮะ ลงขาลงพอดีไม่เจ็บ
อ่าไปได้ หรือ โอ้โห เฌอแตมก็เก่งเหมือนกันนะ
เรียบร้อยมาก เก่งมาก
เก่งมากไปขึ้นทางโน้น
ลึก สามจุดแปดศูนย์ นะ
ลึกเท่าไหร่นะ
นี่ไงสามเมตรแปดสิบ
เออกระโดดได้ตรงนี้
พ่อมันตกใจมากเลยนะ มันเร็วมากเลยอ่ะไม่อยากเล่นแล้ว
เออ สวนน้ำโอ้ยน้ำสาดลงมา เฌอแตม โอ้ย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 เป็นไงบ้างลูก โอ้โห โอ้โหหนาวกันมาเลยนี่ไปเล่นอะไรกันมาบ้างครับเนี่ย
เออ Lazy River
Lazy River
เออสวนสนุกน้ำ
สวนน้ำโอ้โหอ้าวแม่ปูเป้ก็ไปเล่นมาด้วยเหรอเนี่ย
เล่นนะดี
โหมาแล้วต้องเล่นใช่ไหม
ใช่ อดใจไม่ไหวชอบมากๆ
แต่พ่อไม่ได้เล่นเลยอะคะ
พ่อเฝ้าของไงสมบัติดูสิ
สมบัติเยอะแล้วนี้อพยพไปไหนกันเนี่ย
ขึ้นห้องอาบน้ำค่ะ เพราะว่าคืนนี้จะมีดินเนอร์สำคัญ
เนี่ยเหรอตรงเนี้ยเหรอที่แม่ปูเป้มา Lazy River
เนี่ยตรงเนี้ย กรีดการ์ดจะเต็มอะไม่อยากให้น้ำเปียกหัว
ฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบุฟเฟ่ Christmas Eve นะคะ ที่โรงแรมแกรนด์ Centara Mirage พัทยานะ เป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนะ แต่ว่าวันนี้พิเศษที่เป็นเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะ ซึ่งทางโรงแรมอ่ะจะมีบุฟเฟ่มีงานปาร์ตี้ที่ตามเทศกาลต่างๆอยู่เรื่อยๆ
วันนี้เลยจัดธีมเป็นนี่มีซานตาคลอสเต็มเลยขนมขนมหวานเพียบ
ขนมแถวนี้น่ารักสุดๆนะ มีขนมที่เด็กๆต้องชอบแน่นอน นี่คริสต์มาสก็ต้องมีเนี่ยค่ะ น้องตุ๊กตาขนมผิงอย่างนี้ แล้วก็มีอมยิ้มเป็นซานตาคลอส เป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็นี่ candy cane ว้าวคัพเค้กน้องกวางเรนเดียร์นะคะ
น่ารักมากอ่ะ
น่ารักสุดๆ มัชเมลโล่กับช็อกโกแลตฟองดูค่ะ อันนี้เป็นของเด็ก เมื่อกี้เฌอแตมมาชอบอันนี้แล้วนะคะ mac and cheese นะ เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ แล้วก็มีซีฟู้ดด้วย นี่ซุปอุ้ย
นี่ของเด็กเหมือนกัน
ใช่ ทางนี้เป็นซีฟู้ดค่ะ
นี่ซีฟู้ด
ตรงนี้เป็นของโปรดแม่ในตรงนี้เป็นโซนแซลมอนลมควัน แฮมต่างๆนะคะ แถบนี้เป็นข้าวกับกับข้าวค่ะ พาสต้า
โอ้เห็นแล้วหิวอ่ะ
หิวเลยอ่ะโอ้ไก่งวง ไก่งวงตัวโตๆทางนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นแฮมใช่ไหมคะ เป็นแฮมกับเนื้อวัว ทางนี้เป็นซุ้มสปาเกตตี้ เดี๋ยวแม่ก็จะมาสั่งให้เฌอแตมตรงนี้
เป็นมีซานตาคลอสมาด้วย
ซานตาคลอสเพิ่งเคยได้เจอซานตาคลอส
โอ้ตัวจริงเสียงจริงโฮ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 
พอแต้มโอ้
Merry Christmas โฮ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  มีหัวใจด้วย
สำหรับโรงแรม CentaraGrandMirage Pattaya นะคะ เขาก็จะมีแบบทุกๆเทศกาลอ่ะเขาก็จะมีปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะ ลองติดตามกันดูนะ แล้วก็วันหยุดพักผ่อนนะคะ ก็มาเที่ยวกันเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนิดเดียวเอง มาแล้วก็สนุกสนานแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้พวกเราไปปาร์ตี้คริสต์มาสต่อกันนะคะ บ๊ายบาย
เฌอแตมบ๊ายบาย
Merry Christmas.
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ